สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ ระหว่าง All Rounder กับ แอโร่ มันต่างกันยังไง เหมือนกันทุกอย่าง เฟรมก็เป็นคาร์บอน อุปกรณ์อะไรที่ให้มาก็เหมือนกันทุกอย่าง แต่ทำไมปั่นไม่เหมือนกัน ในนี้มีคำตอบครับ สองรุ่นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดจาก Twitter นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้คนจะไม่ค่อยสับสนเท่าไหร่ เพราะว่าตัวไหนมาก็เอาตัวนั้น แต่ว่าตอนเนี้ยเดือนเนี้ยที่ของมันเข้ามา มันเข้ามาพร้อมกัน 2 คันเลย 2 รุ่นเลย แล้วก็มันราคาต่างกันแค่ 1,000 บาทเท่านั้น 1,000 บาทผมรู้อยู่แล้วครับ ถ้าคุณซื้อรถในราคาระดับ 20,000 กลางๆ แบบเนี้ย1,000 บาทไม่ใช่ปัญหาเลย แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะถามว่าเลือกรุ่นไหนดีนะครับ แต่ละอย่างเนี่ยสองอันเนี่ยปั่นไม่เหมือนกัน อันนึงเป็น all rounder อันนึงเป็น aero แต่ว่าทุกอย่าง component เนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ แต่ทำไมแค่องศาเฉยๆของเฟรมเนี่ยทำให้การปั่นมันแตกต่างกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไขทุกอย่างตามรูป 2 รูปนี้นะครับ รูปที่คุณเห็นก็เป็นรูปองศาที่โรงงานเนี่ยต้องเอาให้ลูกค้าก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าคุณต้องศึกษาเรื่องgeometry ต่างๆ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อรถอย่างนั้นนะครับผม เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีเหตุผลของเขา โอเค 2 คันเนี่ยที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยทั้งคู่นะครับจะเป็นไซส์ M หมดเลย ด้าน Thunder จะมีขนาดอยู่ที่ 50 แต่คันนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 51 แต่ว่าก็ถือเป็นไซส์ M เหมือนกันนะครับ ขนาดของรถเนี่ย 50 หรือ 51 มาจากไหน คุณก็สามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ ก็คือจาก center ของ bottom bracket มาถึงตรงขอบเฟรมสุดท้ายตรงนี้ คุณก็จะเห็นว่าเป็น 50 นะครับ ทั้งคู่เลยตัว Thunder คือพื้นฐานที่เราจะซื้อรถเราควรจะรู้ไซส์ตรงนี้ก่อน คน ถ้ายังไม่ละเอียดนะ คนอื่นก็จะบอกว่าแค่ขึ้นไปควบเฉยๆ ก็สามารถปั่นได้ที่มันไม่ชนขา แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้คุณดูก็คือตัวท่อนอนว่าท่อนอนยาวเท่าไหร่ ส่วนมากนะครับผู้หญิงจะซื้อผิดไซส์จากประสบการณ์ที่ผมขายหน้าร้าน เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยขาจะยาวกว่าผู้ชาย แต่ว่าช่วงเอื้อมเนี่ยจะไม่ยาวเท่าผู้ชาย เพราะฉะนั้นผู้หญิงขึ้นมาควบเฉยๆบอกว่าได้ แต่ตอนปั่นจริงๆอ่ะปั่นไม่ได้เพราะมันเอื้อมไกลเกินไป เพราะฉะนั้นอยากจะให้ดูท่อนอนด้วย อะไรคือท่อนอนครับ ท่อนอนก็คือ ท่อด้านบน top tube ตรงนี้นะครับ วัดจากตรง center ของ seat post นะครับ center ของ เสาที่นั่งเนี่ย แล้วก็ไปถึง center ของคอนะครับ แล้วคุณก็จะได้ช่วงยาวของมันไป ช่วงยาวเนี่ยสำคัญเพราะว่าคุณปั่น คุณสามารถเอาขึ้นลงตรงนี้ได้ แต่ว่าช่วงยาวตรงเนี้ยมันไม่สามารถแก้ได้ มันสามารถแก้ได้ด้วย stem แต่ว่ายังไงตัวเฟรมมันก็ยาวอยู่ดีนะครับ ลองสังเกตดูครับว่า 2 ไซส์เนี่ยเป็นไซส์ M เท่ากันก็จริง แต่ว่าท่อนอนเนี่ยของ Thunder จะยาวกว่า ท่อนอนของ Thunder ตรงนี้วัดได้ 54.5 แต่ท่อนอนของตัวเนี้ยวัดได้แค่ 13.8 เพราะฉะนั้นตัว Aero ก็ต้องแน่นอนครับ มันต้องเอื้อมกว่า มันต้องก้มกว่าอยู่แล้ว เพื่อการ ลู่ลมนะครับ Aerodynamic ของตัว นี้จะมีเยอะกว่า แต่ว่าถ้าเน้นปั่นสบายไม่ต้องเอื้อมมากไม่ต้องไกลมากก็ต้องเป็นตัว Thunder นะครับ อันนี้คือสรุปคร่าวๆ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกให้ลึกกว่านี้อีก มันจะมีอีกหลายปัจจัยนะครับผมว่าควรดูอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับผมก็อยากจะให้ดูตัว reach กับ stack reach กับ stack คืออะไรครับ ตัว reach ก็คือ ความเดี๋ยวผมจะพูดตัว stack ก่อนนะครับผม ทุกอย่างจะวัดเป็นเส้นตรงนี้ จากแกนกะโหลกขึ้นมาเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็สูงสุดของถ้วยคอ ดึงเส้นมาตรงนี้ แล้วก็ลงมานะครับ ตรงเนี้ยคือ reach ตรงนี้คือ stack นะครับ stack สำคัญยังไง เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ตัว เฟรมขนาดของเฟรมเนี่ยบางครั้งมันก็จะอาจมีเสริมขึ้นมาเล็กๆน้อยๆแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่เราก็ยังสามารถควบได้ หรือว่าบางครั้งเนี่ยตรงเนี้ยมันเตี้ยก็จริง แต่ว่าเดินมาข้างหน้าเนี่ยข้างหน้ามันจะสูงกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัว stack ด้วยว่าเราอยู่เท่าไหร่นะครับผมก็ตัวนี้ตรงมาจาก bottom bracket แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้คือ stack คือเราควบไปแล้วปุ๊บข้างหลังข้างล่างมันเตี้ยก็จริงแต่ข้างหน้ามันจะสูงกว่า เราต้องหาตัว stack ที่ถูกต้องนะครับ ว่าเราสามารถอยู่ตรงนั้นได้หรือเปล่า ต่อมานะครับก็คือตัว reach ตัว reach เนี่ยก็จะบอกวิธีการ ท่อนบนของเราในการเอื้อม ไม่ใช่ท่อนล่างนะครับ เป็นตัวท่อนบนอย่างเดียว ก็จะหาจากแกนตรงนี้เข้ามาถึง center ของ bottom bracket จะอยู่ตรงนี้ ก็คือจะเป็นช่วงที่มือเราจะเอื้อมไปไกลหรือเปล่า ลองทายดูสิครับว่า Thunder กับตัว Stealth ตัวไหน reach จะเยอะกว่ากัน ก็จะกลายเป็นตัว Stealth นะครับที่ reach จะไกลกว่าตรงนี้ สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าตัว Aero เนี่ยเขาจะให้คุณนั่งท้ายมากกว่า เพราะฉะนั้นการปั่นเนี่ยขามันก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดันท้ายไปมากกว่า แล้วก็ปั่น นะครับ ก็คือลักษณะของรถ Aero Bike ที่ต้องการให้ด้านหลัง รับน้ำหนักมากกว่า เหมือนจะนั่งล้อหลังมากกว่า เพราะฉะนั้นเหมือนล้อมันก็จะเข้ามาในซุ้มแบบนี้นะครับ อันนี้คือรถ Aero Bike ถ้านั่งจะไม่เหมือนกับ ปั่นสบาย ตรงนี้ยาวกว่าก็จริง แต่ว่าท่อนอนจำได้ไหมครับ ท่อนอนว่ามันสั้นกว่า นะครับ อันนี้คือท่านั่งที่ไม่เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะนั่งปั่น มากขึ้นนะครับ แต่ว่าตัว Thunder ก็ต้องดันตูดออกไปอีกแล้วก็นั่งแบบนี้นะครับ อันนี้คือ เสน่ห์ของรถ Aero เลยจะเป็นแบบนี้หมดนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งความสำคัญก็คืออยากจะให้ดูคำว่า wheelbase แล้วก็ตัว trails นะครับ wheelbase คืออะไร wheelbase คือระยะของฐานล้อว่ายาวเท่าไหร่ ก็วัดง่ายๆครับ ตั้งแต่กลางของดุมแกนหน้าแล้วก็ดุมแกนหลังนะครับ จะเป็นเส้นตรงแบบนี้ อันนี้คือเราจะรู้ว่ารถเรายาวเท่าไหร่ รถยาวกับรถสั้นดีแตกยังไง รถยาวจะปั่นสบายกว่า control รถได้ง่ายกว่า แต่ว่ารถสั้นเนี่ย จะเลี้ยวได้เร็วกว่า คุณหักเล็กๆ น้อยๆ มันก็จะไปเร็วกว่า responsive สูงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณ อยากได้ Thunder ไป เพราะว่าอยากจะเอาไปใช้ในการแบบ แข่งขันปั่นจริงจังเลี้ยวนิดเดียวไปแล้วคล่องตัวรถก็ต้องสั้นกว่าจะดีกว่าใช่ไหมครับ ก็จะเป็นตัว Thunder ไป แล้วก็ถ้าคุณอยากให้ปั่นสบาย ปล่อยมือได้ปล่อยแบบปั่นแบบ relax ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ต้องเป็นตัว Stealth สาเหตุที่ทำให้ wheelbase แตกต่างกันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะเฟรมสั้นกว่านะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือตัวตะเกียบที่ดีไซน์ออกมาไม่เหมือนกัน ตะเกียบเนี่ยเราจะดูง่ายๆนะครับผมที่เขาเรียกกันว่า trail องศาของ trail เนี่ยคุณวัดกันอย่างนี้ครับ ก็คือตรงเนี้ย ถ้วยคอควรจะเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ แล้วก็ตะเกียบเอียงหน้าไปเท่าไหร่ แล้วก็เอาระยะ gap ตรงเนี้ยมาวัดนะครับ แล้วคุณจะได้ตัวเลขของ trail เข้ามา เลขตัวเนี้ยมันสำคัญ ก็เพราะว่าถ้า trail มันน้อยกว่า คุณจะเข้าโค้งได้เร็วกว่า หน้าคุณจะเร็วกว่านะครับผม ปล่อยมือลำบากกว่าว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ตัว trail ของตัว Thunder มีแค่ 45 มิล แต่ว่าตัวของ Stealth อ่ะมันจะมี 55 มิล มันก็เลยทำให้รถคันนี้ยาวกว่านะครับ ตะเกียบที่เยื้องไปข้างหน้ามากกว่าทำให้ปั่นสบายมากกว่านะครับ control รถได้ง่ายกว่า มันนิ่งกว่าว่างั้นเถอะ แต่ว่าตัว Thunder เนี่ยมันจะฉูดฉาดกว่า รถสั้นกว่า ตัว trail เข้ามามากกว่า ตะเกียบหน้า เข้ามาอีกอย่างเงี้ยนะครับ มันคือองศาของรถแข่งนะครับ คุณไม่สามารถ คุณอาจจะปล่อยมือปั่นแบบสบายๆได้ แต่ว่ามันก็จะไม่สบายเท่าตัว Stealth เนี่ยแหละครับ คือสาเหตุว่าทำไมเราควรศึกษาเรื่ององศารถก่อนที่เราจะซื้อรถสักคันหนึ่ง เพราะว่าองศา แต่ละตัวเลขมันจะบอกคุณว่ารถคันนี้จะปั่นเป็นยังไงนะครับผมก็สรุปกันไปคร่าวๆ แบบตามวิทยาศาสตร์นะครับผมระหว่างตัว Stealth กับ Thunder จะเป็นยังไง ผมขอสรุปง่ายๆเลย ปั่นสบายปั่นท่องเที่ยว มีอายุหน่อยแล้วไม่ต้องการความเร็วมากอยากปั่นชิลๆนะครับแต่ว่ารถเบารถดีก็ต้องแนะนำตัว Stealth ให้ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะปั่นเพื่อ performance นะครับผมปั่นความเร็วตามกับเพื่อนเป็นหมู่ปั่นในสนามฟ้าที่สุวรรณภูมิ เน้นความเร็วแข่งขันแนะนำเป็นตัว Thunder นะครับแต่ว่าบางคนก็บอกว่าทำไมไม่เอาตัว Thunder ไปปั่นชิวๆได้ เพราะว่าการก้มของคุณการเอื้อมของคุณจะเยอะกว่า การก้มลงไปจะเยอะกว่านะครับอันนี้คือสาเหตุของรถ แอโร่ ดีทั้งคู่ แล้วแต่คุณจะตัดสินใจว่าคุณจะปั่นแบบไหนนะครับผมโอเคครับ ก็จบกันไปครับกับการ รีวิวองศาของตัว Thunder แล้วก็ของตัว Stealth นะครับผมสินค้าเข้าแล้วสามารถสั่งซื้อจับจองกันได้เลย ลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้จากร้าน Palm Bicycle อีก แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ